สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ครับ <laughs> ในที่สุดผมก็จัดการมันได้แล้วครับผม ไม่คิดว่าจะทำได้ด้วยนะ แล้วแบบทีมผมแบบว่า ไม่เก่งอ่ะ ไม่แบบบอกเลยว่าขยะก็ได้ ผมแค่มีตัวเฉยๆ แล้วแบบของที่ใส่นี่แบบว่าไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ ตีทีนึงนี่ก็แบบนะ ได้ทีละ ได้100 ล้านก็หรูแล้วอะทีนึงอะอะไรประมาณนี้นะ แบบเอะ <laughs> นั่นแหละ ผมก็นั่นแหละ สู้กับไอ้หมอนี่10 นาทีเชื่อไหมล่ะ10 นาที นี่บอกได้ถึงความกากของทีมผม <laughs> ทุเรศมาก สายเนื้อเรื่องก็อย่างนี้แล้วนะ นั่นแหละครับผม ผมก็ในที่สุดก็ชนะแล้วครับผม โดยทีมนี้นะ ตอนแรกนึกว่าแพ้แล้ว แพ้แน่นอน โอ้โห แต่ก็ชนะมาได้ ยังไงก็ไม่รู้ นั่นแหละ ผ่านมาจนได้ครับผม จะได้ไปต่อเนาะ ผมนึกว่ายาวๆอีกแล้ว นึกว่าเลยนะ ยาวๆแน่นอนประมาณนั้น แต่เปล่า มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม โอ้ไม่นะที่รัก ตื่นเร็ว เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น ได้โปรดตื่นเถอะ ขอโทษนะ ดูเหมือนว่ามองเท่งแล้วแหละ ไม่ จะไม่ควรที่จะพูดอย่างนั้นออกไปเลย ฉันไม่ควรที่บอกให้นายไปเลย ฉันควรที่จะถามก่อนว่านายต้องการอะไรกันแน่ ฉันรักคุณสุดๆเลย อ้าวกรรมพี่ผมกลับมาซะงั้น อ่าฮะ อ่าฮะ ฉันต้องการที่จะอยู่กับนายตลอดไป แต่ฉัน help has arrived เดี๋ยวก่อน ทำไมถึงมีคนมาบอกว่า ไอ้นี่ อ้าว เดี๋ยว ไอ้นี่ก็โผล่มาบอกว่า เอ้ย ความช่วยเหลือมาถึงแล้ว เดี๋ยว คุณไหมคำนี้ <laughs> ก่อนนั่นแหละครับผม และไอ้นี่ก็เดินมาครับผม บอก พวกนายปลอดภัยแล้ว หือ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมถึงมีหมอนี่สองคนฮึ อือฮึ ไอคนนั้นอ่ะคือตัวปลอมของฉันเอง โอ้ ไอหมอนี่จู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับผม Fragment when I touch some stone fragment I was อ๋อ ก็คือพอไอ้หมอเนี่ยไปจับ เศษหินอะไรก็ไม่รู้ แล้วไอ้หมอนี่ก็โผล่มา ตอนแรกก็งงๆอยู่ฮะ Talk but then he start talking in all this monster เอ้ย taking in all this monster and have grown all big อ๋อ ก็คือจู่ๆไอ้นี่หมอนี่ก็โผล่มาพูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ เอ้ยไม่ได้พูดอะไรก็ พอโผล่มาใช่ไหมมันก็ ฟิวชั่นครับผม รวมกับ monster อื่นๆ จนกลายเป็นคิเมล่าอย่างที่เราเห็นครับผม ตอนแรกฉันนึกว่าฉันตายแล้ว ตายแน่นอน เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย จะว่าไปนายมาทำอะไรที่นี่ เอ้ยเธอมาทำอะไรที่นี่ เหมือนกันนายมาทำอะไรที่นี่กันหือ ฉันนึกว่านายตายแล้วซะอีก อ่าฮะ นี่นายมายืนตรงนี้ได้ยังไง แถมยังดูกระดี้กันด้าต่างหาก นายไม่รู้เลยเนี่ยว่าฉันเป็นห่วงนายตามหานายขนาดไหนฮึ เออ แต่ว่าเธอเป็นคนบอกให้ฉันไปเองนะ Only because I was sick of you junk ฮะ lying around the place เพราะว่าน้องเขาแบบทนไม่ไหวครับผมเพราะบ้านรกมาก เต็มไปด้วยของของไอ้หมอเนี่ย เต็มไปหมดเลยทั้งบ้านเลย มันไม่ใช่ของ มันไม่ใช่ขยะนะ มันเป็นโอ artifact เหรอ อ๋อ เป็นของเก่าอะไรประมาณนี้อ่ะฮะ And it took a lot of hard work to get them ฮะ เออ มัน ฉันต้องสูญเสียอะไรไปมากเลยนะ กว่าจะได้ไอ้ของพวกนี้มาเนี่ย โอ้โห อ๋อ เธอนี่มันต้องบ้าแน่นอนที่บอกให้ฉันทิ้งของพวกนั้นไป มันเป็น ความทรงจำของฉัน เป็นความฝันของฉันเลยนะ ฉันจะทิ้งมันไปได้ยังไง อ่ะฮะ And I didn't throw them out, they were your dream and memory ไอ้ผู้หญิงก็ไม่ได้ทิ้งไปนะ ฮะ โอ้แค่ซ่อนมาเฉยๆ อ่าฮะ แค่ซ่อนมาอยู่ในบ้านนั่นแหละ มันก็ยังอยู่ในบ้าน ทำไมทำงั้นน่ะ I was worried. I just knew that your exhortation and investigation would bring you someplace dangerous ครับผมก็คือ น้องเขารู้ครับผมแล้วก็กลัวมาก เพราะว่าไอ้ น้องรู้เลยว่าเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นไปอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็สิ่งที่ไอ้หมอนี่สนใจอ่ะทำให้มันจะต้องทำให้ไอ้หมอเนี่ยไปอยู่ในมันต้องแบบไปอยู่ในสถานที่อันตราย เออ ก็เหมือนอย่างที่นี่ อือฮึ ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะประมาณนั้นนะ เออเธอเป็นห่วงนายจริงๆนะ เออนายไม่ควรมาไกลถึงขนาดนี้นะรู้เปล่า Yeah, you are right. I have been thoughtless. I accept that ครับผมก็เข้าใจครับผมไอ้หมอนี่ก็บอกว่าเออฉันนี่นะแบบ หุนหันพลันแล่นมาที่นี่เองอะนะฉันเข้าใจเออยอมรับยอมรับ อืม I went too far. I will try to listen to you more from now on ครับผมผู้หญิงเองก็บอกว่าเออฉันทำเกินไปเหมือนกันแล้วฉันจะ เชื่อฉันจะเริ่มฟังนายมากกว่านี้ จากนี้เป็นต้นไปสุดยอด ประมาณนั้นฉันจะฟังนายจากนี้เป็นต้นไปอะไรประมาณนี้นะ ไอ้ผู้ชายบอกฉันจะรักเธอให้มากกว่านี้ ที่รัก เออแหมพอฉันได้ยินความรู้สึกของเธอแล้ว ยังไงฮะ อ๋ออ๋อนี่คือตอนที่ไอ้ผู้ชาย ตัวปลอมตายใช่ไหมบอกโอ้ฉันรักเธอสุดๆเลยเออฉันอยากจะอยู่นะอยู่กับนายตลอดไป อืม อืมแหมมันทำให้ฉันเห็นด้านที่ ด้านที่ จริงจังแล้วกันนะไปอย่างนี้ด้านที่จริงจังของเธอ เออเออเออคือว่าไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละเออ No you are sure เออ Are you sure about that แน่ใจเหรอที่พูดมาเมื่อกี้แน่ใจเหรอฮือ เออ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 เปล่าเปล่ามันก็ไม่ได้นายก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรหรอกนะแต่ว่าเอ้ยลืมลืมไปเถอะ ไปอายอายตบซะหนึ่งดอก <laughs> ไม่รู้แล้วแหละ ลืมลืมไปซะเออแล้วมันก็ไปเลย แหมเขินครับผมเขินอืม เอออ่าอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องซะอีกผู้หญิงแค่เขินเฉยๆผู้ชายแบบอ้าวกูจะมาจู่ๆก็โกรธขึ้นมาแล้วเนี่ยเอ้ยอะแล้วมันก็ทิ้งเราเลย มันทิ้งเราเลยครับผม อ้าวเดี๋ยวอะไรครับผมมีอะไรไม่รู้ตกอยู่บนปืน มันคืออย่าง โอ้ status badge เอามาทำอะไรเนี่ย Come on cheer up ครับผมผู้ชายก็ไปง้อครับผมเออ You can do whatever you want for all I care อ่ะนะยังมีซินเดอเรลล่อีกต่างหาก อืม ครับผมก็คือผู้หญิงบอกจะไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องตามมา อืม อืม เออนะอืม อ่ะเอลโดก็ยังเป็นห่วงสองคนนี้อยู่ดีครับผมตามไปอยู่ดี เอ๊ะ เอ้ย เอ้ย มีเฟสสองเหรอ อย่าบอกนะว่าไอ้ที่ผมสู้ไปเนี่ยมันคือตัวกาก แล้วยังมีตัวเก่งกว่านี้อยู่ ก็คือตัวเดิมเนี่ย แต่ แบบเก่งกับแบบอ่อนเหรอ โอ้แม่เจ้า ไม่จริง มีแบบเก่งกับแบบอ่อนด้วยเหรอ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ผมไม่น่ารอด ได้ทิ้งไว้ยาวๆแน่นอน ต้องกลับมาใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้แม่เจ้า สวยแล้ว คือที่เมื่อกี้ผมสู้ไปคือแบบตัวอ่อนใช่ไหม โอ้ ก็เข้าใจได้อยู่ เข้าใจได้อยู่ครับผม เพราะว่านะ ผมเองก็ตกใจเหมือนกัน ผมสู้มาได้ยังไงเนี่ย แล้วผมต้องไปไหนล่ะเนี่ย แล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่าไปไหน เอ้า อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า แล้วผมต้องไปไหนล่ะเนี่ย อ้าว แล้วมันไม่บอกด้วยนะ เอ้า เยี่ยม อ้าว มีแมปด้วยเหรอ เดี๋ยว มันมีแมปอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วผมวิ่ง เฮ้ย แล้วผมวิ่งตั้งไกล วิ่งเพื่ออะไร โอ้โห ไม่รู้มันเปิดแมปด้วยผมก็ไม่ได้อ่าน แล้ว อ้าว แล้วผมไปไหนต่อแล้วเนี่ย อ้าว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้ เอ้า เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เอาจริงดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ผมขอไปดูหาข้อมูลก่อน อะไรล่ะเนี่ย ทำไมอ่ะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่บอกว่าทำไมสิ ต้องบอกว่ามันไปไหนต่อแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนนะทุกคนนะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อ่า ยังไงต่อ โอ้ทุกคนมันจบแค่นี้จริงๆอ้าว มันจบแค่นี้จริงว่ะ โอเคอย่างนั้นต้องเปลี่ยนอีกแล้วแหละ เดี๋ยวก่อน อ่าฮะ โอเคทุกคนมาจบแค่นี้จริงๆครับผม โอเคอย่างนั้นก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเราไว้ค่อยเจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ